โอ้ย ดอกใหญ่คักครับ ส่ำกำปั้นครับ เห็ดระโงกขาว ดอกบักใหญ่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ นี่ครับ มานาครับ มื้อนี้ชอบชวนหาชวนมานาครับ ได้เห็ดระโงกครับ มานาเอาปลามาปล่อยครับ นี่ครับ ปลาไปหว่านแหมา โตที่มันบ่ตายผมก็ขังไว้นะครับ เอามาขยายพันธุ์ครับ ตัวใดที่มันใกล้สูญพันธุ์หรืออะไรเนี่ยมาปล่อยครับ ปล่อยที่นาครับเนี่ย มีปลากด ปลาหัวแข็ง ปลาตาโปครับ ปลาหัวแข็งนี่ผมเอามาปล่อยครับ ยังบ่ทันมีพันธุ์มันครับ แม่ไข่ ตัวนี้ปลาตาโปครับ หลังสิมีเลื่อยครับ บ่ยอมออกครับ ออกแล้วตัวหนึ่งครับ ปลาหัวแข็งครับ นี่ครับ นี่ปลาตาโปครับ ยังบ่ออก บ่กล้าออกครับ เพิ่นยังตื่นน้ำ ให้เพิ่นปรับตัวจักหน่อยครับ บ่แม่นสิถอกลงเลยครับ ไปแล้วครับ ปลาหัวแข็งไปหนึ่งตัวครับ มีปลาตองพร้อมครับ สงสัยปลาตองสิไปกินลูกปลาเบิดครับ นี่ปลาหัวแข็งออกแล้วตัวหนึ่ง ปลาตาโปยังบ่ยอมออกครับ ถ้าได้ปลาหมอคางดำมาปล่อยคือสิได้หลายครับ เพิ่นว่าขยายพันธุ์เร็วนะ เพิ่นว่าครับ ผมเอามาปล่อยคือสิได้กินหลายครับ มันได้ลูกเร็ว อันนี้ปลาตาโปครับนะ ยังบ่ยอมออกครับ เพิ่นปรับพื้นที่ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ หัวแข็งออกนำหลังครับ ออกแล้วครับ ปลากดออกตามหลังครับนะครับ หมดพอดีครับ ตั้งใจว่าสิเอาปลามาปล่อยนะครับมื้อนี้ นี่ครับ สภาพน้ำในบ่อของผมขุดไว้ครับ นี่ก็ไฮ่นาผมครับนี่ เหลืองครับ บงลงครับ หนอนเจาะครับ บ่ได้มาใกล้ คาแต่ไปหว่านแหครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคันนาครับ คันนาที่ผมขุดไว้ ขุดบ่อครับนี่ เห็ดเผาะสิออกครับ จุดนี้แต่เก่าครับ เห็ดเผาะออกหลายครับ นี่ก็ย่างมาเบิ่งคือเห็นขาวๆ ครับ นี่ขาวๆ ครับ เห็ดระโงกครับ นี่ครับ กำลังออกสวยๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดระโงกขาวครับ นี่ครับ ตัวนี้ใกล้จูมครับ นี่ในป่านี่ก็มีกำลังเป็นไข่ครับ เห็ดระโงกออกเด้อพี่น้องเด้อครับ ไฮ่นาครับเนี่ย เพิ่นดำครับฝั่งนี้ พอไปฝั่งริมสระคือเห็นขาวๆ ครับเนี่ย ใหญ่ๆ ครับนี่ โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งครับ นี่ครับ ปลาก็ปล่อยจุดนี้ครับ ปลากดใหญ่ก็ปล่อยนั่นนี่ครับ หลายโตครับ ปลาบึกก็มีครับ ผมปล่อยลง ผมไปหว่านแหได้ ผมก็มาปล่อยในนี่แหละครับ น้ำมาท่วมก็สิออกไปไข่ทางนอกครับ บ่อน้ำให้คนได้กินหมดบ้านหมดเมืองครับ นี่ครับ โอ้ย สะออนหน่วยบักใหญ่ครับ กำลังออกครับเนี่ย ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกครับ โคตรเห็ดระโงกครับ โคตร โคตรเห็ดระโงกจริงๆ ครับ นี่ครับ โอ้ บักใหญ่ครับ ดอกเดียวแกงเต็มหม้อเลยครับ มีอีกบ่ครับทางพุ้น ปกติสิออกทางพุ้นนำครับ ดอกบักใหญ่ครับ เอาปลามาปล่อยก็ได้เห็ดครับมื้อนี้ บ่ได้มานา 2-3 เดือนแล้วครับเนี่ย สงสัยมันออกหลายเทื่อแล้วคนก็เอาแน่ครับ อันนี้เห็ดไข่ครับ บานแล้ว สิจ่งไว้ครับ ให้เพิ่นเป็นเชื้อครับ ขยายพันธุ์ซะครับ นี่ครับ คุปลาผมปล่อย ก็สิใส่เห็ดเมือแล้วครับ นี่ครับ เก็บแล้วครับ พอดีเป็นเณรน้อยครับตัวนี้ ตัวนี้ก็กำลังเป็นไข่ครับ มันมีต้นจิกครับแถวนี้ครับ ต้นไม้เต็งรังครับ ภาษากลาง มันมีใบมันหล่น มันก็มีเชื้อเห็ดครับ ก็เลยออกครับ ออกทุกปีครับ ปีแล้วออก 10 กว่าเทื่อครับ ผมย่างมาเอา นี่ครับ ซุมนี้กำลังออกจุ่มๆ ครับ จุ่มนี้ครับ กำลังงามครับ พอดีงามครับ พอดีพอแกง ผมว่าเอาเมือครับ หนึ่งหม้อครับ ดอกนี้กำลังสวยเลยครับเนี่ย หมานๆ ครับมื้อนี้ครับ มาปลามาปล่อยครับ ได้เห็ดครับ ว่าตอนค่ำๆ ก็สิไปหว่านแหครับ นี่ครับ เบิ่งทางนี้ก็คือสิมีอีกจักดอกจักได้ครับ ย่างเลาะเบิ่งครับ ปกติเพิ่นสิออกทั่วครับ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ครับ
ตัวนี้ก็ออกอีก
มีไข่หนึ่งครับนะ
ตัวนี้ยังน้อย
กำลังเป็นไข่อยู่ครับ
จ่งไว้ครับ ยังน้อย
นี่ตัวนี้กำลังน้อยๆ อยู่ครับ เดี๋ยวปะไว้ครับตัวนี้
ที่ดี
ให้เพิ่นเกิดซะครับ
เห็ดออกในทุ่งนาครับบาด
นี่นะครับ สภาพมีต้นไม้จิก ไม้เต็ง ไม้รังครับ นี่ขาวๆ โอ้ ลืมเอาตัวนี้ครับ
เอาเชื้อมาปล่อยมันก็เลยออกครับนี่ อันนี้สงสัยเห็ดเผาะ
ลืมเก็บแล้วดอกหนึ่งครับ
นี่ครับ ฝนบ่ตก
นี่แหละครับ สภาพ แห้งแล้ง น้ำก็บ่มีครับ แห้งแล้งครับ ฝนก็ตกพอแยะๆ ครับ ตกบ่แฮงครับ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ส่วนนาผมนี่หว่านเอาครับเนี่ย ใส่ข้าวเจ้าครับเนี่ย จะมีน้ำอยู่ของผม มันซึมออกมาจากสระนะครับ จากบ่อที่ผมปล่อยปลานั่นละ อันนี้ผมก็สิย่างไปเก็บผักบุ้งครับ ผักบุ้งแก้วผมปลูกไว้นะพู้นละครับ ทางริมหนองพู้นละครับ ทางสะโนดพู้นละครับ ทางต้นไม้เยอะๆ นะครับ ก็สิย่างไปเก็บผักบุ้งนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับผม